ด้วยนโยบายของกองทัพบกให้สิทธิแก่ทหารกองประจำการที่มีความรู้ความสามารถเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย เพื่อคัดเลือกกำลังพลที่เหมาะสม เข้าเรียนในหลักสูตรส่งทางอากาศ ด้วยเหตุนี้ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม พันโทจตุพร ธานีพัฒน์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า มอบหมายให้ร้อยโทศุภชัยสุขสว่าง รองผบ.ร้อยอาวุธเบา นำกำลังพลทหารกองประจำการที่มีความรู้ความสามารถ มีความประพฤติดี และสมัครใจเข้ารับการทดสอบ จำนวนทั้งสิ้น สี่ นาย เดินทางเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย เพื่อเข้าเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศ โดยมีพันโทภูมิศักดิ์ศักดิ์เพชร หัวหน้าฝ่ายกรรมวิธีข้อมูล กองพลทหารราบที่ห้า เป็นประธานในพิธี ณ กองพลทหารราบที่ห้า สำหรับการทดสอบประกอบไปด้วย ห้า สถานีได้แก่ หนึ่ง ดึงข้อ สอง ลุกนั่ง สาม ดันพื้น สี่ วิ่ง และ ห้า ว่ายน้ำ การทดสอบในครั้งนี้ได้ทำการยกเลิกการทดสอบกำลังใจด้วยการกระโดดหอสูงออกไป ต่อไปขอเชิญทุกท่านไปรับชมบรรยากาศการทดสอบสมรรถภาพร่างกายครับ
สิบสามสองแปด สองเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง สิบสามสามหนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ดหนึ่งเก้าสองศูนย์สองหนึ่ง
สำหรับการวิ่งระยะทางสองไมล์
สองสองเก้ายาวสองสาม
กำหนดระยะเวลาไม่เกิน
หนึ่งสี่
สิบแปดนาที
สิบเจ็ดหนึ่งศูนย์
สถานีว่ายน้ำระยะ หนึ่งร้อย เมตร กำหนดเวลาไม่เกิน สองนาทีสามสิบห้า วินาที
สองสี่สองศูนย์ห้าสองศูนย์หกสองศูนย์เจ็ด สี่สี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หก
สุดท้ายนี้ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกนาย และขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ